ครับสวัสดีทุกท่านครับ วันนี้จะพา ทุกท่านมาดูเจ้าโรนัลโด้นะครับ ตัวน้อยๆนะครับ เพิ่งลืมตามองโลกได้ประมาณ 7 เดือนนะครับ สวยงามมากครับ เป็นวัวพันธุ์บราหมันนะครับ นี่แม่ เขาออกไปหากินอยู่ใกล้ๆนี้เองนะครับ แต่ว่าเจ้าโรนัลโด้เนี่ย ชอบเล่นกับคนครับ ไม่ค่อยไปไหน จะ เอาหัวมาชนเล่นมั่งอะไรมั่งตลอดเวลา น่ารักมากครับ ชอบเล่นกับคน ขี้เล่นด้วยครับ <laughs> อยู่ใกล้ชอบชน ชอบอ้อนนี่ครับนี่ <laughs> เข้าใกล้ไปแล้วครับขี้เล่นครับ เป็นวัวที่ขี้เล่นมากครับ ร่าเริงครับนิสัยของเขาเจ้าโรนัลโด้คนตัวนี้นะครับ เห็นคนไม่ค่อยได้ <laughs> เนี่ยจะเข้ามาเล่นนะครับ <laughs> แกชอบเอาหัวชนเล่น ชอบให้เกาเล่นนะครับ เอาแปรงมาขัดเอาอะไรมือมาลูบนี่จะหลับเลยครับ ขี้อ้อนครับขี้อ้อนขี้อ้อนเจ้าโรนัลโด้ น่ารักมากครับ <laughs> ไม่ค่อยไปไหนครับ แม่ก็จะออกไปหากินอยู่ใกล้ๆนี้นะครับ มันเป็นลูกวัวฝูงครับอยู่ตรงฝูงนี้ก็ประมาณ10 กว่าตัวครับ เดี๋ยวเข้าไปหากินกันอยู่ใกล้ๆนี่ตัวเองไม่ไปมาเล่นอยู่กับคนนี่นะครับ น่าจะเห็นอยู่นั่นตัวนะแต่แม่เขาอยู่อีกที่หนึ่งครับพอดีไม่ได้ถ่ายไว้ อยู่ใกล้ๆนี่เลยครับ เห็นคนไม่ได้ครับ ชอบหยอก น่ารักมากครับ <laughs> นี่ครับนี่ครับ <laughs> โรนัลโด <laughs> ต้องถอยครับ แข็งแรงดิแข็งแรงมากครับ เป็นวัวพันธุ์บราหมันนะครับ บราหมันผสม วัวไทยนะครับ ไม่ได้เป็นบราหมัน 100% นะแต่ก็ติด พวกลึงพวกอะไรเยอะอยู่ หูอะไรเนี่ยครับ ชอบเล่นกับคน <laughs> ช่วงนี้ก็ฝนลงมาเรื่อยๆนะครับหญ้าก็ มีเยอะครับ ช่วงนี้วัวก็มีหญ้ากิน ไม่ค่อยอดอาหารเหมือนช่วงแล้งๆครับ ระยะหลังๆมานี้ฝนตกแทบทุกวันเลยนะครับ วัวก็มีหญ้ากินเยอะ เนี่ย <laughs> เดินไหนก็เดินตามครับ เจ้าโรนัลโด้ <laughs> อ๋อต้องขออภัยนะครับไม่ใช่ว่า ผสมเป็นพันธุ์ผสมระหว่างพ่อเป็นบราหมันนะครับแม่เป็นบราซิลครับ ไม่ใช่วัวแม่ไม่ได้เป็นไม่ใช่วัวไทยนะครับ แม่เป็นบราซิล ตัวเลยจะออกสูงๆนิดนึง พ่อเขาสวยมากครับ